Lighthouse ไม่เร้าไข่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยเอ โรงเรียนโยธินบำรุงบี
ออกครับ สร้างพื้นที่ตรงกลางข้ามเองลูกนี้ layup and one ด้วยครับ ดีใจฮะ นี่ครับภาพช้าข้ามมาแล้วโดนตีครับ ได้ลูกแถม ลงไปครับ ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ครับ
วิทยาลัยครับได้เช็คบอลครับฟิลครับ ให้ไม้ครับ แล้วกลับมาที่ฟิลยิงสองคะแนนครับลงไปครับฟิลครับขึ้นนำเป็นแปดต่อหนึ่งครับแล้วเป็นทางโยธินบำรุงครับได้บอลอยู่จังหวะนี้ชูสองคะแนนลงไปครับ โอ้โหเพชรครับวิทยาลัย เอ ครับเอาชนะไปได้สิบสี่ต่อหกครับ
นี่ครับภาพสวยงามครับ
ขอเสียงดังๆต้อนรับนักรบลูกพ่อดำโรงเรียนโยทุนบำรุงบี และคู่แข่งของพวกเขาจานแจ็คสั่งลุยโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาบี แดนแดนเยอะจัดโยทุนซะแล้วอ้าวคู่ต่อไปพร้อมแล้วขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว
นะครับเริ่มเกมครับ ทางสุราษฎร์ได้เปิดเกมก่อนแล้วได้ and one เลยฮะ
โอ้โห
ทางต้าครับ นี่ฮะยกเยอะฮะ
ไม่ ผมชอบที่คุณแม่ใส่เสื้อเลี้ยวภูลเนี่ยแหละครับ เทสดีครับ
มาบุก อีกครั้งครับอนัทอนัทเบียดแล้ว crossover อีกทีแล้วได้ฟาวครับ อ่า นี่ฮะ ได้ฟาวครับจังหวะแหวกเข้ามาระหว่างสองคนของไปยังดูไม่ออกครับ แล้วอนัทชูลูกโทษครับ เก็บลงไปครับขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองครับการเตือนครับโคชชิ่งครับ
แล้วตาวางลูกนี้ขึ้นนำอีกครั้งครับเป็นแปดต่อเจ็ดครับไปก่อนครับ ปื้มหาจังหวะครับเจอกับอานัทครับได้สกรีนจากต้องครับ ไปแล้วครับปื้มแหวกลูกนี้ลงไปครับเสมอเป็นแปดต่อแปดครับอานัทติดให้เพื่อนลูกนี้ โอ้กันไม่ลงครับและอานัทอีกทีหนึ่งสามครั้งที่สาม ไม่ลงครับแต่ได้ฟาวครับเป็นฟาวครั้งที่สิบครับ โอ้โห
นี่ฮะซ้ำแล้ว สวนขึ้นทันทีแล้วก็ได้ฟาวล์ครับเพราะโยธินบำรุงฟาวล์ครั้งที่สิบครับ
ไม่ลงครับอนัทครับ ยังมีครั้งที่สองครับ
ลูกที่สองครับ ลงไปครับ
ลงไปครับ ขออีกหนึ่งคะแนนครับสุราษฎร์พิทยา ดีจะมาให้ต้าต้าจะขึ้นลูกนี้ ลงไป
เรียบร้อยครับ
ครับ และสุดท้ายครับเป็นสุราษฎร์พิทยาบีครับเอาชนะไปได้สิบต่อแปดครับ โอ้โห
นี่ฮะ
คู่นี้
จับมือขอโทษขอโพยกันในเกมครับนี่ฮะ
คุณแม่ครับ
แม่แม่ดีใจใหญ่เลยฮะ